ธรรมศาสตร์ถูกล้อมไว้ทุกประตู อาวุธสงครามและปืนพกถูกระดมยิงเข้าไป ซึ่งในนั้นล้วนเป็นนักศึกษา สี่พัน กว่าคนที่กำลังชุมนุม และหลายคนยังถูกทำทารุณกรรม จนอาจเรียกได้ว่านี่คือการล้อมสังหารหมู่ที่โหดร้ายและทารุณที่สุด การชุมนุมของนักศึกษาในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพื่อประท้วงการกลับเข้าประเทศของจอมพลถนอมกิติขจร อดีตนายกรัฐมนตรีเผด็จการที่ครองอำนาจอย่างยาวนาน ซึ่งถูกนักศึกษาประท้วงขับไล่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก หรือที่รู้จักกันในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ทำให้จอมพลถนอม นายกรัฐมนตรี จอมพลประภาสจารุเสถียร และพันเอกณรงค์กิติขจร ต้องเดินทางหนีออกนอกประเทศ ถือเป็นยุคใหม่ประชาธิปไตย หลังตกอยู่ใต้การปกครองแบบเผด็จการทหารยาวนานถึง สิบหก ปี นักศึกษาจึงกลายเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการรับฟังเรื่องราวความทุกข์เข็ญของชาวบ้าน เป็นเสมือนดังผู้รับใช้ประชาชนชั้นล่าง เพื่อให้สังคมเกิดความยุติธรรม เกิดการขยายตัวอุดมการณ์สังคมนิยม จนนักศึกษาเริ่มถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ที่พยายามจะนำพาประเทศให้เปลี่ยนแปลงเหมือนประเทศเพื่อนบ้าน เวียดนาม กัมพูชาและลาว องค์กรต่อต้านนักศึกษาถูกจัดตั้งขึ้นหลากหลายชื่อ เช่น ลูกเสือชาวบ้าน กระทิงแดง นวพล และสัญญาณร้ายเริ่มเกิดขึ้น เมื่อแกนนำสหพันธ์ชาวนาในต่างจังหวัด ซึ่งเป็นพันธมิตรของนิสิตนักศึกษา ถูกทำร้าย ถูกลอบฆ่ารวม สามสิบ กว่าคน กระทั่ง สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า จอมพลประภาสจารุเสถียร ผู้ที่ถูกนักศึกษาขับไล่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก เดินทางกลับเข้าประเทศ อ้างเพื่อรักษาตา นักศึกษาจึงนัดชุมนุมต่อต้านการกลับเข้ามา แต่ถูกก่อกวนด้วยการขว้างระเบิดใส่ ทำให้มีผู้เสียชีวิต สอง คน บาดเจ็บ สามสิบแปด คน ในที่สุด จอมพลประภาสต้องเดินทางออกนอกประเทศอีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม จากนั้นเริ่มมีข่าวว่าจอมพลถนอมกิติขจรจะเดินทางกลับเข้าประเทศ นักศึกษาเริ่มเรียกประชุมเพื่อหาแนวทางคัดค้านการกลับมาของจอมพลถนอม ซึ่งพวกเขาสรุปว่าการเดินทางกลับเข้ามาของจอมพลถนอม น่าจะเป็นแผนที่วางไว้เพื่อการรัฐประหาร และ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า จอมพลถนอมกลับเข้าประเทศด้วยการบวชเป็นสามเณร และตรงเข้าวัดบวรนิเวศเพื่อบวชเป็นพระ นักศึกษาต่อต้านการกลับมาของจอมพลถนอม พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินคดีในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก กับจอมพลถนอม ซึ่งมีนักศึกษาเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้น เจ็ดสิบเจ็ด คน แต่ไม่เป็นผล นิสิตนักศึกษาออกติดโปสเตอร์ต่อต้านกลับถูกทำร้าย และเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นกับนายชุมพรทุมใหม่ และนายวิชัยเกตศรีพงศ์พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนครปฐมซึ่งเป็นแนวร่วมของนักศึกษาถูกจับซ้อมแขวนคอเสียชีวิตที่นครปฐมขณะออกติดโปสเตอร์ต่อต้านจอมพลถนอม สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นักศึกษาชุมนุมต่อต้านจอมพลถนอมที่สนามหลวงแต่เมื่อเกิดฝนตกและถูกคุกคามจากกลุ่มที่ถูกจัดตั้งมาจึงย้ายการชุมนุมเข้าไปในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในอีกมุมหนึ่งของธรรมศาสตร์ชมรมนาฏศิลป์และการละครได้จัดแสดงละครโดยมีฉากหนึ่งเป็นการแสดงแขวนคอพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนครปฐมสองคน หนังสือพิมพ์ฉบับวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตีพิมพ์ภาพฉากแขวนคอในการจัดแสดงละคร ว่าเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ และภาพนี้กลายเป็นเชื้ออย่างดีให้สื่อฝ่ายต่อต้านนักศึกษาอย่างสถานีวิทยุยานเกราะและหนังสือพิมพ์ดาวสยามนำไปปลุกระดมประชาชนให้ออกมาต่อต้านนักศึกษากล่าวหานักศึกษาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ แต่วลีเด็ดฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปของพระกิติวุฒโธเจ้าสำนักจิตตภาวันชลบุรีเป็นวลีที่ยิ่งโหมเชื้อไฟแห่งความโกรธแค้นให้กลุ่มที่ต่อต้านนักศึกษาซึ่งรวมตัวกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้า คืนวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า กลุ่มต้านนักศึกษาเคลื่อนมารวมตัวกันที่สนามหลวงโดยมีกลุ่มกระทิงแดงนวพลและลูกเสือชาวบ้านเป็นหัวหอกยื่นคำขาดให้รัฐบาลจัดการนักศึกษาไม่เช่นนั้นพวกเขาจะจัดการเอง ขณะที่นักจัดรายการชมรมวิทยุเสรีส่วนใหญ่เป็นเครือข่ายวิทยุทหารมีสถานีวิทยุยานเกราะเป็นหัวหอกจัดรายการปลุกระดมตลอดทั้งคืนเนื้อหารายการนอกจากให้ไปรวมตัวต่อต้านนักศึกษายังให้ประชาชนเฝ้าระวังทหารป่าคอมมิวนิสต์ชาวยวนที่ได้แฝงตัวเพื่อโจมตีในจุดต่างๆของกรุงเทพ เวลาราวตีสองของวันที่ หก ตุลาคม ตำรวจและกลุ่มประชาชนติดอาวุธที่ถูกจัดตั้งไว้ได้ปิดล้อมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จากนั้นยิงปืนปาระเบิดเข้าไปในมหาวิทยาลัยเป็นระยะ กระทั่งประมาณตีห้าครึ่ง ตำรวจยิงลูกระเบิดเข้าไปส่งผลให้นักศึกษาเสียชีวิตทันทีสี่คน และหลังระเบิดลูกนั้นอาวุธสงครามนานาชนิดถูกระดมยิงเข้าไปในธรรมศาสตร์ไม่เว้นแม้แต่ปืนที่ใช้ในสนามรบอย่างปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังซึ่งใช้ต่อสู้รถถัง หากแต่ในนั้นมีนักศึกษา สี่พัน กว่าชีวิต จากนั้นฝูงชนที่อยู่ด้านนอกบุกเข้าไปในมหาวิทยาลัย ลากนักศึกษาออกมาทุบตีจนเสียชีวิต แม้เสียชีวิตแล้วยังถูกบริภาษกลด่าอย่างหยาบคาย นักศึกษาบางคนถูกใช้ผ้ารัดคอลากไปตามสนามฟุตบอล นักศึกษาบางคนถูกนำไปแขวนคอต้นมะขามที่สนามหลวง ร่างที่ไร้วิญญาณถูกทุบตีซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างทารุณ นักศึกษาสี่คนถูกนำมากองเผาด้วยยางรถยนต์ ปฏิบัติการอันโหดเหี้ยมดำเนินไปจนถึงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา นับเป็นการสังหารหมู่ที่เหี้ยมโหดอำมหิต ท่ามกลางประชาชนที่มามุงดูโศกนาฏกรรมนี้อย่างสาใจ เพียงเพราะถูกปลุกระดมว่านักศึกษาเป็นคอมมิวนิสต์และกำลังทำลายสถาบันเบื้องสูง ช่วงสายตำรวจทหารเข้าไปเคลียร์พื้นที่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่ามกลางเสียงเชียร์ให้เข้าไปจัดการนักศึกษาของฝูงชนด้านนอก บันทึกของทางการระบุว่ามีผู้เสียชีวิต สี่สิบหก คน แต่สถิติจากนักศึกษาที่ชุมนุมบอกไว้ว่าเสียชีวิตกว่า หนึ่งร้อย คน และนักศึกษา สามพัน กว่าคนถูกจับกุม บางคนถูกจับกุมขณะกำลังหนีลงแม่น้ำเจ้าพระยาหลังการสังหารหมู่มีการออกข่าวจากทางการว่าพบอุโมงค์ลับหลายแห่งในธรรมศาสตร์เป็นที่ซ่องสุมกำลังและอาวุธของคอมมิวนิสต์ ตำรวจนำปืนยาวสองกระบอกปืนพกและลูกระเบิดออกมาโชว์ว่าได้จากการค้นในธรรมศาสตร์ ตกเย็นวันนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาทหารทำการรัฐประหารอีกครั้งอ้างนักศึกษาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพและกำลังนำประเทศไปสู่การเป็นคอมมิวนิสต์ นั่นทำให้การเมืองไทยกลับไปสู่การปกครองโดยคณะทหารอีกครั้ง จากนั้นการติดตามกวาดล้างนักศึกษาอย่างเข้มข้นทำให้ผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ล้อมสังหารหมู่ตัดสินใจเข้าป่าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเพื่อให้รอดพ้นจากการถูกไล่ล่าปราบปราม แกนนำนักศึกษา สิบเก้า คนถูกส่งฟ้องศาลฐานเป็นกบฏ ก่อจลาจล ต่อสู้ พยายามฆ่าเจ้าหน้าที่รัฐ และกระทำการอันเป็นคอมมิวนิสต์ มีหนึ่งคนถูกฟ้องหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ แต่ต่อมา สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หรือเกือบ สอง ปีหลังเหตุการณ์สังหารหมู่ รัฐบาลผ่านพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม กรณี หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทั้ง สิบเก้า แกนนำนักศึกษาถูกถอนข้อหาและปล่อยตัว แต่การนิรโทษกรรมครั้งนั้น ครอบคลุมถึงผู้ก่อการผู้สั่งการให้เกิดการล้อมสังหารหมู่ ซึ่งทำให้ไม่มีใครต้องรับผิดจากโศกนาฏกรรมอันโหดเหี้ยมอำมหิตจนถึงทุกวันนี้